สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดนะครับผมเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลย ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด ห้า ตันอยู่ คันนี้ไม่ควรพลาดเลย มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านสองรถสวย เหมือนเช่นเคยนะครับ กับรถขุด KOMATSU PC ห้าสิบ ยู ยู สอง อี นั่นเอง ตัวนี้มาในรูปแบบหลังคา Offset Boom แท็กเหล็กใบมีดบุงกี สภาพสวยๆกันเลยทีเดียว มาในรูปแบบสีเหลืองตัดสีดำ วิดีโอตัวนี้เราได้ทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมว่าประสิทธิภาพการสวิง การเดินเหิน การใช้ผ่านดันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ บุงกีเดิมๆครับผมก็สวยเลยทีเดียว บุงกีสามารถใช้งานได้เลย boom arm ตัวนี้ยาวสวยสามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆ ใบมีดด้านหน้าขึ้นลงนะครับผมปกติเลยนะครับ ใบมีดก็สวยๆกันเลยทีเดียว สามารถดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ได้ อันนี้การยกตัวนะครับ เรายกตัวลอยให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง boom arm ของเขามาพร้อมกับ Offset Boom นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถสไลด์ไปทางซ้ายและสไลด์ไปทางขวาได้นั่นเอง ทำให้เพิ่ม option ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยที่ลูกค้านำไปใช้งานไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวรถเลยนะครับ เพียงแค่สไลด์บูมไปทางซ้ายนะครับ เราก็สามารถขุดทางซ้ายได้เลย หรือสไลด์บูมไปทางขวาก็สามารถขุดดินทางขวาได้เลย โดยที่ไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวรถเลย อันนี้คือจุดเด่นเลยตัวนี้นะครับมีโลโก้คำว่า KOMATSU อยู่ตรงกลางของตัว boom arm ก็เด่นๆเลยทีเดียว ถัดมาดูที่ตัวรถกันบ้าง ตัวรถคันนี้มาในรูปแบบหลังคาเดิมๆของเขาครับ control จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซ้ายและขวา อันนี้เราทำการกดตัวยกตัวลอยให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง มีระบบเดินเร็วด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าเหยียบที่เท้าเหยียบก็จะทำการเดินเร็วนั่นเองนะครับ ช่วงล่างดีเลยทีเดียวครับ แท็กเหล็กมาสวยกิ๊บเลยนะครับผม สภาพสวยเดิมเลยทีเดียว มาดูกันที่เบาะนั่งกันบ้าง เบาะนั่งก็เป็นเบาะสภาพสวยเดิมครับ มีพนักพิงทางด้านหลังคันเร่งนะครับ และตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ control นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือของคนขับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา แรงดีครับผม ถัดมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ท้ายมน ซึ่งจุดเด่นในการใช้งานคือใช้งานในที่แคบได้ดี ลูกค้าเวลาหมุนตัวไม่ต้องกลัวที่จะโดนสิ่งกีดขวางต่างๆรอบตัวรถ เพราะว่าท้ายเขาจะไม่เกินขอบแท็กแน่นอน และในการขนย้ายลูกค้าสามารถขนย้ายได้โดยง่ายนั่นเอง ลูกค้าก็จะหมุนไม่โดนขอบกระบะหรือท้ายกระบะครับผม คันนี้นะครับ KOMATSU PC ห้าสิบ ยู ยู สอง อี มาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลด หกหมื่น บาท ส่วนลด หกหมื่น บาท จากราคาปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทย พร้อมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทย ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ ลูกค้าได้รถที่เป็นแบรนด์ตลาดยอดนิยม ได้ในไซส์ขนาด ห้า ตัน ดีไซน์ทันสมัยทรงกลมใช้งานคล่องตัว และที่สำคัญเรายังแถมจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศ ลูกค้าสามารถจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ